สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องชาว YouTube รายการ เอฟ ซี ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบบ่าวรถไถซิ่งครับครับสวัสดีเบียงเพชรเพจ บ่าวรถไถเงินล้านครับผม เอาคลิปดีอยู่กับไอ้ตัวเพชรแดง แฮ่ งานงานลมกองดินครับพี่น้องครับกองละยี่สิบบาทเสิร์ฟเยอะๆแบบนี้ไหวบ่พี่น้องเอ้ย โปรโมชั่นพิเศษครับหากองร้อยหากองร้อยกองละเก้าบาทครับเก้าบาทเก้าบาทเก้าเดียวนะครับ เอื้อนได้ควักได้ <laughs> ยี่สิบบาทครับยี่สิบบาท โปรโมชั่นพิเศษจัดให้ เก้าบาทเก้าเดียวเท่านั้น ให้หลายกว่านี้ก็บ่เอาว่าท่านว่า เอามาอีกแล้วตุ๊กตูนติดรถมาสามตัว เสิร์ฟยาวๆครับ ดินเปียกๆลมๆจืดๆแฉะๆเศร้าบาทเศร้าเดียวครับพี่น้องครับผม เออโหย เทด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 มาเลยเรา ไม่นอนเดี๋ยวว่า โอ้ขากหลายท่อเรา เอาเสิร์ฟมาเอา เบิ่ม เศร้าบาทเศร้าเดียวคือเก่าครับ เอามาอีกแล้วหนึ่งลำ ถอยแบบลงตมเลยได้ลูกพี่ เออสูเป็นสูปะ เอา ตกหลุมพรางบ่เพื่อนนี่ เฮ็ดโอ้ยบ่ตกเว้ย หน้าบ่ไปจุ่มกับหมานอยู่ดอกออกได้อยู่ซ้ำนี่สบาย ไอ้หนุ่มเบ็ดแดง คุ้มบ่พี่น้องเอ้ย หากกองร้อยจัดโปรโมชั่นครับราคาพิเศษราคากันเอง มาแล้วครับ พวกแม่ สีกตัวบอกเพื่อเพื่อนนั่นวะ โอ้ ถอยพี่ถอยอย่าไปย่านพี่ถอยพี่ ได้อีกอยู่หลายหลายอีกอีกหลายหลายหน้าโจมบานี่เกินเกินแล้วเกินเลเวลแล้ว โอ้ โหฮอดมองคือเก่า เบิบ ไอ้ดุมเวทแดงเสิร์ฟอยุ่งบุญครับทั้งนี้ยอกองได้ละสบายใจแน่อยู่ดอก ทั้งบุญเป็นน้องสาเก่า ดินยังนวมๆอยู่เสิร์ฟเป็นเสิร์ฟ เออ แน่นอนครับเราก็ได้ โอ้ มาแล้วครับ ตุ๊กตาสามตัว อ้าว บ่ถึงที่หมาย เออ เปลี่ยนเลนเปลี่ยนเลนแล้ววะ มันอายคนนะแล้วว่าท่านไปเพราะใครพี่ ไปพี่ไปเออส้นกวางเลย อ้าว สวนลำมาอีกแล้วครับ หวด เฮ้อ อยู่จ้องพ่องอ้าวรถเรามันแรงอยู่เด้คันนี้ โอ้ วู้ พูดพลังทานหิน เอ้ย เจอกันไหมคลิปหน้าครับ